นุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนะสยานานุภาเวนะโตหังสัพพโลกโสกุปัสสวะโคสโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาวิวินาสันตุสัพพสังฆปาตุหังสมิทันตุทีขายุตาตุหังโหตุสัตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอาภาสภาพตวนะภูมิคาคามหาสมุทธา รักตาเทวตาสทาภุเย อนุราคันตุนาคตยาคมุตานัง เทสังอุปาณเวนาคตยาคมุตานัง
เชื่อ
ปาทาน ลนาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปาณเวนะคตยาคมุ นาปาปาทานิวารณา ปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปาทเว
เราจะเรียกท่านว่าพระเดชพระคุณพระเดชพระคุณท่านท่านอะไรชื่ออะไร
พระเดชพระคุณ เจ้าคุณพระเทพรัตนากร
พระคุณท่าน
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากร จดไหมมีอะไรจด
ท่านผู้มีเกียรติครับ การเจริญพุทธมนต์นะครับบทธรรมจักรกับวรสูตรนะครับและเพื่อเสริมความเป็นมงคลในพิธีการเททองหล่อพระปฏิมากรนะครับของวัดโคกในโอกาสนี้ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับและขณะนี้นะครับ